ครับ สวัสดีครับ วันนี้ครูจะสอนต่อในเรื่องของฟังก์ชันประกอบหรือ Composite Function นะครับ ครั้งก่อนครูสั่งการบ้านไปในหน้าที่ สี่สิบ และ สี่สิบเอ็ด นะครับ ข้อ หนึ่ง จนถึงข้อ ห้า ใหญ่ แต่พอครูมาเปิดดูดีๆแล้ว ข้อ สี่ ครับ ครูยังไม่ได้สอนเราแบบละเอียด ดังนั้นครับ ครูก็จะขอสอนทวนในข้อ สี่ ก่อนนะครับ นักเรียนเปิดไปที่หน้า สี่สิบเอ็ด นะครับ เผื่อใครยังไม่ทราบหน้า ทีนี้ครับสำหรับข้อ สี่ โจทย์เขาให้มาให้ฟังก์ชัน fx กับฟังก์ชัน gx เรามาทั้งหมด สอง ฟังก์ชันด้วยกัน จากนั้นเขาถามว่ามี gof และ fog หรือไม่ การที่เขาจะมี gof และ fog สอง ตัวนี้นะครับ มันจะต้องมีจุดที่เป็นตัวเชื่อมระหว่างกัน จำได้ไหมครับ จากแผนภาพข้างต้น อ่า เป็นอะไรบ้างครับ ต้องเป็น range ของตัวหลัง ถูกไหมครับ เชื่อมกับโดเมนของตัวหน้าครับ มันจะต้องมีส่วนที่ไม่เป็นเซตว่าง ก็คือต้องมีส่วนที่ซ้ำกัน แต่ข้อนี้ครับเขาต้องการทั้ง gof และ fog ดังนั้นมันจะต้องพูดถึงทั้งโดเมนและ range ของทั้ง สอง ตัว ดังนั้นครูจะหาโดเมนกับ range ของทั้ง สอง ตัวเตรียมไว้ก่อนนะครับ อ่ะ เริ่มต้นที่โดเมน โดเมนของ f ครับ โดเมนของ f คืออะไรครับ ตัวนี้ครับ ก็ x ครับ มันอยู่ในรูป y เห็นไหมครับ เท่ากับแล้วก็พิจารณาค่า x ได้เลย x อยู่ใน square root ดังนั้น x ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ นั่นเอง โดเมนของ f จึงเป็นตัวนี้ครับ ถัดไปครับ range range ของ f range ของ f คืออะไรครับ range ของ f ตัวนี้มันคือ y ถูกไหมครับ y เท่ากับตัวหลังอยู่ ซึ่งตัวนี้ของเรามันจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ เมื่อบวก สาม เข้าไป มันก็จะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ สาม ดังนั้น range ของเราเป็น สาม ถึง infinity นั่นเอง ตัวนี้ครูไม่พูดละเอียดมากนะครับ เพราะว่าเรื่องโดเมนกับ range สอนไปคร่าวๆแล้วเนาะ ถัดไปครับของฟังก์ชัน g บ้าง อ่า ก็เป็นโดเมนของ g อ่ะ โดเมนของ g คืออะไรครับ เราก็จะได้ว่าตัวนี้ครับ สอง ลบ x ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ ดังนั้น x จึง ค่อยๆทำแล้วกันครับ เอาใหม่ เขียนให้ดูก็ได้นะครับ สอง ลบ x ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ ดังนั้นลบ x มากกว่าหรือเท่ากับลบสอง x จึงน้อยกว่าหรือเท่ากับ สอง นั่นเอง โดเมนของเราก็จะเป็นลบ infinity จนถึงปิด สอง นั่นเองครับ ถัดไปครับ range ของเรา range ของ g ในเมื่อ สอง ตัวนี้ครับ อันนี้มันคือ y ถูกไหมครับ มันเท่ากัน และตัวนี้ก็เป็นกำลังหนึ่ง ตัวนี้เวลาถอดออกมาเป็นยังไงครับ ตัวนี้เป็นบวกก็ได้ลบก็ได้ ตัวนี้ถอดออกมายังไงก็ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ ดังนั้น range ของเราจึงเป็น ศูนย์ ถึง infinity นั่นเอง อ่ะ มาพิจารณากันทีละตัวครับ ตัวแรกเราจะพิจารณา เริ่มพิจารณานะครับ พิจารณาที่ จี โอ เอฟ การพิจารณา จี โอ เอฟ ต้องดูที่ range ของตัวหลังครับ range ของ f intersect กับโดเมนของตัวหน้า เราก็จะได้ว่า สอง ตัวนี้ intersect กันคือ อ่า เดี๋ยวหาก่อนนะครับ range ของ f ก็คือ สาม ถึง infinity intersect กับโดเมนของ g ครับ ก็คือ ลบสองถึง ขออภัยครับ ลบตี้ถึงปิด สอง สอง ตัวนี้เมื่อ intersect กันแล้วเป็นเซตว่าง ถูกไหมครับ สาม ขึ้นไปกับ สอง ลงมาไม่มีส่วนซ้ำกันเลย เพราะฉะนั้นมันจึงไม่มี จี โอ เอฟ อ่ะ เรียบร้อย หนึ่ง ส่วน โอเคไหมครับ จากนั้นครับ อีกหนึ่งส่วนที่เราต้องพิจารณา อ่ะ เราก็พิจารณา เอฟ โอ จี บ้าง ว่า เอฟ โอ จี ของเราจะเป็นยังไง การพิจารณา เอฟ โอ จี อย่างที่บอกนะครับ range ของตัวหลังกับโดเมนของตัวหน้า เพราะว่าถ้าเกิดครูเขียนเป็นแผนภาพ เผื่อใครมองภาพไม่ออก ครูเขียนแผนภาพย้อนให้นะครับ เราต้องการ เอฟ โอ จี ถูกไหม เอฟ โอ จี เริ่มต้นที่ G แล้วก็ไป F ถูกไหมครับ มันคืออะไรครับก้อนนี้ มันคือ range ของ G กับโดเมนของ F นั่นเอง เห็นไหมครับ range ของตัวหลังและโดเมนของตัวหน้า ดังนั้นเราก็มาดูที่ range ของ G intersect กับโดเมนของ F ครับ range ของ G เป็นปิด ศูนย์ ถึง infinity ครับ intersect กับโดเมนของ F ก็คือปิด ศูนย์ จนถึง infinity ซึ่ง สอง อัน intersect กันแล้วไม่เท่ากับเซตว่าง เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นจึงมี เอฟ โอ จี อ่า แล้วเราก็หาให้เขาต่อเลยครับ เราก็จะได้ว่าและ เอฟ โอ จี X อันนี้มันใช้ตัวแปร x สมควรที่จะเขียนแบบนี้นะครับ เท่ากับเราก็จะได้เป็น f ของ gx gx คือ root สองลบ x อ่า แล้วก็แทนค่าลงไปครับ กลายเป็นรากที่ มันจะเป็นรากซ้อนรากนะครับ กลายเป็น root ของ root สองลบ x แล้วก็บวก สาม ซึ่งตัวนี้คืออะไรครับ ซึ่งตัวนี้มันคือรากที่สี่นั่นเองครับ สองลบ x บวก สาม เป็นอันเรียบร้อยครับ ประมาณนี้ โอเคไหมครับ ใครไม่ทันสามารถ stop สามารถหยุดแล้วก็ซักถามในไลน์กลุ่มเพิ่มเติมได้นะครับ การพิจารณาว่ามี จี โอ เอฟ และ เอฟ โอ จี หรือไม่ ก็ทำลักษณะนี้นั่นเองครับ อ่ะผ่านนะครับ ถัดไปครับข้อหกใหญ่อ่ะข้อหกใหญ่ครูให้เว้นไว้ก่อน ทีนี้ครับลักษณะของข้อหกใหญ่เป็นการประยุกต์แล้วครับ เขาต้องการต้องการอะไรครับ ต้องการกรณีนี้ครับ ต้องการกรณีที่ x แทนลงไปแล้ว สอง ตัวนี้มันเท่ากัน การที่เขาต้องการลักษณะนี้เราก็หยิบเขามาตั้งเลยครับ จาก f ของ gx เราต้องการให้เขาเท่ากับ g ของ fx ถูกไหมครับ อ่า เราก็หา f ของ gx กับ g ของ fx ออกมา เราก็จะได้เป็น f ของ gx คือ x กำลังสองบวกสอง แล้วก็ f อีกทีหนึ่งก็กลายเป็น สอง ของ x กำลังสองบวกสองบวกหนึ่งโอเคนะครับ ได้เป็น สอง x กำลังสองบวกสี่บวกหนึ่งเป็นบวกห้าเท่ากับ เท่ากับ เท่ากับครับ อ่า ฝั่งซ้ายมือกัน อ่า ฝั่งขวามือกันบ้างครับ ก็จะเป็น g ของ fx คือ สอง x บวกหนึ่ง อ่า gx ก็จะได้เป็น สอง x บวกหนึ่งกำลังสองบวกสอง แทนเข้าไปครับ กลายเป็น อืม สี่ x กำลังสองบวกสองหน้าหลังก็บวกสองคูณหน้าคูณหลังก็ สี่ x บวกหลังกำลังสองก็บวกหนึ่งบวกสอง อ่ะ เรียบร้อยครับ ย้ายไปรวมกันให้เรียบร้อยเนาะ เราก็จะได้เป็น สอง x กำลังสองบวก สี่ x เป็น สาม ครับ ย้าย ห้า มาลบก็ได้ ลบสอง อ่ะ เพราะฉะนั้นครับ ยังไม่จบนะครับ เราต้องแก้สมการให้เสร็จสิ้นเนาะ อ่ะ เราก็จะได้เป็น ครูทอนเป็นอย่างต่ำนะครับ ครูได้เป็น x กำลังสองบวก สอง x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ แยกตัวประกอบได้ไหมครับ แยกไม่ได้ใช่ไหมครับ ทำครับ จะจัดเป็นกำลังสองสมบูรณ์หรือใช้สูตรก็ได้ครับ อ่ะ x มันจะได้ค่า x ออกมาว่า x ต้องเป็นเท่าไหร่ ใช้สูตร หรือครับ กำลังสองสมบูรณ์ แล้วแต่เราจะใช้นะครับ เขียนตัวหนังสือไม่ค่อยถูกละ อ่ะ โอเคครับ ไปทำต่อนะครับ อย่าเว้นไว้แบบนี้นะครับ ทำให้มันเรียบร้อยนะครับ ข้อนี้ถือเป็นการประยุกต์และตัวเลขมันค่อนข้างยากแล้วเนาะ ถ้าประยุกต์ง่ายๆ คือแก้เป็นสมการกำลังสองปุ๊บ ส่วนใหญ่มันจะแยกวงเล็บได้ แต่บังเอิญข้อนี้มันแยกไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรครับ เราเรียนเรื่องการแก้สมการกำลังสองมาแล้ว ทำได้อยู่แล้วครับ จะใช้สูตรหรือใช้วิธีแยกเป็นกำลังสองสมบูรณ์ก็ได้แล้วแต่เราเลย อ่ะ วันนี้จริงๆครูสอนเท่านี้แหละครับ แต่ มันมีสิ่งที่เราต้องทำครับ วันนี้หนึ่งหน้าที่เราต้องทำก็คือหน้า สี่สิบสอง นั่นเอง หน้า สี่สิบสอง ทำยังไงบ้างครับ นี่ครับ มี สิบสาม ข้อใหญ่เลย ข้อแรกครับ เขาบอกว่า เนี่ยครูก็ไม่เข้าใจโจทย์เนาะ ครูไม่ได้ทำโจทย์ทำชีตเองไง ครูบอกแล้วครูวนได้ ตัวนี้ครับไม่เกี่ยวข้องเลยครับ ลบทิ้งได้เลย มันไม่ได้ใช้เลย ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ไม่ได้ใช้เลย ให้มาเพื่อเปลืองบรรทัดเปล่าๆ เริ่มต้นครับ เราต้องการอะไร ข้อแรกครับ เขาต้องการ จี โอ เอฟ จี โอ เอฟ คืออะไร อ้าว เขียนน่าจะไม่พอ งั้นเขียนตรงนี้ครับ เรามาตอบ จี โอ เอฟ คืออะไร ใส่มาเลยครับ ที่เราเรียนรู้มา จี โอ เอฟ เริ่มต้นที่ฟังก์ชัน f ครับ ไล่ไป หนึ่งไปสอง สองไปสี่ เห็นไหมครับ คู่อันดับแรก หนึ่ง สี่ อ่ะ ได้เป็นคู่อันดับ หนึ่ง สี่ ถัดไปครับ สองไปสาม สามไปเก้า ดังนั้นได้คู่อันดับ สอง เก้า สามไปสี่ สี่ไปสิบหก ดังนั้นได้คู่อันดับ สาม สิบหก ครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ ข้อที่สองทำเอง ถัดไปครับ ข้อ สาม สี่ ห้า อ่ะ สาม สี่ ห้า เป็นโจทย์ลักษณะเดียวกัน ลักษณะเดียวกันอย่างไร เขาบอกว่าจงพิจารณาว่ามี จี โอ เอฟ และ เอฟ โอ จี หรือไม่ ทำแบบไหนครับ นี่เลย เหมือนกับหน้า สี่สิบเอ็ด ข้อ สี่ ที่ครูทำให้ แต่เราไม่ต้องทำละเอียดขนาดนี้ครับ เราทำแค่ว่าเราพิจารณาพอ อ่ะ เช่นอันนี้ครับ เช่นเอาเป็นข้อ อืม ข้อสี่แล้วกันครับ อ่ะ ข้อสี่ ข้อกลางนะครับ สาม กับ ห้า ไม่ทำ ข้อสี่ครับ โดเมน โดเมนเป็น R range เป็น R โอเคไหมครับ ตัวแรกคือโดเมน ตัวหลังคือ range ไม่เขียนเป็นคู่นับแล้วกัน เดี๋ยวเรางง อ่ะ ครูเขียนแบบชัดเจนให้เลย โดเมนของ f เท่ากับ R range ของ f เท่ากับ R โอเคไหมครับ เส้นตรง ถัดไปครับข้างหลัง โดเมน โดเมนของ G เป็น R range ของ G เป็นมากกว่า ศูนย์ ก็เป็น ศูนย์ ถึงตี้ อ่ะ ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็ลองเลย ตัวแรกครับ เราต้องการอะไร จี โอ เอฟ ถูกไหมครับ range ของ f กับโดเมนของ G range ของ f กับโดเมนของ G range ของ f กับโดเมนของ G intersect กันแล้วเป็นเซตว่างไหมครับ ไม่ใช่ใช่ไหมครับ ถ้าไม่ใช่ปุ๊บ เราก็หาเลยครับ เราก็จะได้ว่า จี โอ เอฟ x มันเท่ากับ g ของ fx fx คือ x ลบหนึ่ง เราก็จะได้เป็น เจ็ด คูณกับ x ลบหนึ่ง กำลังสอง ซึ่งเท่ากับ เท่าไหร่เนี่ย เจ็ด คูณกับ x กำลังสองลบ สอง x บวกหนึ่ง แล้วก็เป็น เจ็ด x กำลังสอง พยายามเขียนให้พอนะครับ ลบ สิบสี่ x บวก เจ็ด เป็นอันเรียบร้อยครับ ประมาณนี้ ถัดไปครับ เราต้องการอะไรอีก เราอยากรู้ว่ามี เอฟ โอ จี หรือไม่ ก็ range ของตัวหลังครับ range ของ G อ่ะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ กับโดเมนของตัวหน้าครับ ตัวนี้ R กับตัวนี้ครับ intersect กันแล้วเป็นเซตว่างไหม ไม่ใช่ใช่ไหมครับ แสดงว่ามัน intersect กันแล้วไม่ใช่เซตว่าง มันก็มีเหมือนเดิมครับ เราก็จะได้เป็น อ่า เอฟ โอ จี ของ x ก็จะเท่ากับ f ของ gx gx คือ เจ็ด x กำลังสอง ก็จะได้เป็น เจ็ด x กำลังสองลบหนึ่ง เป็นอันเรียบร้อยครับ เนี่ยครับ ข้อหนึ่งทำประมาณนี้นะครับ สาม สี่ ห้า วันนี้สอนไม่เยอะ แต่งานจะเยอะนิดนึง ค่อยๆทำ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปกันนะครับ โดเมน range อะไรตรงไหนเขียนไม่พอก็นี่นะครับ เนี่ย โดเมน range ปาใส่ข้างหน้าก็ได้ครับ โดเมนของ f range ของ f โดเมนของ g range ของ g เนี่ยใส่ด้านหน้าแบบนี้ได้นะครับ เนาะ มันจะได้ไม่ไปเบียดบังพื้นที่ในการทำ จี โอ เอฟ กับ เอฟ โอ จี ของเรา ครูบอกคร่าวๆเลยนะครับ ข้อ สาม ถึงข้อ ห้า มี จี โอ เอฟ และ เอฟ โอ จี ทุกข้อครับ ผ่านนะครับ ต่อไปครับ เป็นการประยุกต์ข้อ หก ถึงข้อ สิบสาม ข้อ หก ถึงข้อ สิบสาม เป็นการประยุกต์เลยครับ เป็นการประยุกต์อย่างไร มาดูกัน เขาให้ฟังก์ชันที่ประกอบกันมาเสร็จสรรพเลย ให้ตัวนี้มาถูกไหมครับ แล้วก็ให้ตัวนี้มาเพียงตัวเดียว ถามว่า เอฟ เอ็กซ์ เดิมมันคืออะไร ยกตัวอย่างครับ อ่ะ ครูจะทำให้ดูทีละข้อนะครับ ครูเลือก สาม ข้อดีกว่า เดี๋ยวครูสุ่มกันนะครับ อ่า ข้อหนึ่ง อ่ะ ข้อหนึ่งไปเลย มันเป็นข้อที่ง่ายเนาะ แล้วก็ข้อสอง มีรูทรูทด้วย อ่ะ ข้อสองไปข้อหนึ่ง หกกับเจ็ด แล้วก็มาข้างล่างสักข้อหนึ่ง เอาเป็นข้อ ข้อสิบเอ็ด แล้วกันครับ อ่ะ หก เจ็ด กับ สิบเอ็ด นะครับ ถ้าเราพอมีพื้นที่เขียนให้ครูด้วยนะครับ เช่น เริ่มต้น อ่ะ ครูคิดข้อหก เนาะ ครูก็หยิบมาเลยครับ โจทย์ของเรามันคือ G O F ของ x ใช่ไหมครับ ครูก็ใช้เป็น G ของ f x มันจะต้องเท่ากับ สี่ x ลบห้า อันนี้โอเคไหมครับ G ของ f x มันคือ สี่ x ลบห้า ดังนั้น gx อ่ะ เดี๋ยวนะครับ gx เท่ากับ สอง x บวกหนึ่ง ดังนั้น g O F อ่า ต้องใช้เป็น fx คืออะไร ดังนั้นมันก็ต้องเป็น gx gx คือ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง g ของ fx ก็ต้องเป็น สอง fx บวกหนึ่ง โอเคครับ ได้แล้วครับ ทีแรกครูก็ไม่ไม่เก็ตเท่าไหร่ อ่ะ ทีนี้วิธีการคิดมันจะแยกออกเป็น สอง ส่วนครับ อ่ะ สองฝั่งแบบนี้นะครับ อ่ะ สองฝั่ง คือ g ของ fx ฝั่งนี้ เราก็คิดของฝั่งนี้ครับ ในเมื่อเขาให้ gx มา เราค่อยๆดูนะครับ เขาให้ gx มาคืออะไรครับ gx คือ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง ดังนั้นครับ g ของ fx มันก็คือ สอง ของ fx บวกหนึ่ง นั่นเอง เก็ตไหมครับ ดูตัวนี้นะครับ gx คือ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง g ของ fx คือ สอง ของ fx บวกหนึ่ง ดูตามดีๆนะครับ ของฝั่งนี้นะครับ ส่วนกว่างฝามือมันจะเอาไว้เหมือนเดิม ยังไม่ต้องทำอะไรมัน อ่า ทีนี้ครับ เมื่อเราแทนค่าออกมาลักษณะนี้แล้ว เราก็จะได้นะครับว่า fx คืออะไร ย้ายทุกสิ่งทุกอย่างไปสิครับ เราก็ได้เป็น สอง fx เท่ากับย้ายหนึ่งมาลบครับ กลายเป็น สี่ เอ็กซ์ ลบหก ปึ๊บ fx ของเราจึงเท่ากับย้ายสองไปหารครับ กลายเป็น สอง เอ็กซ์ ลบสาม นั่นเอง ได้แล้วครับ หนึ่งข้อ โอเคไหมครับ นี่นะครับ ถ้ามีพื้นที่ก็ทำติดๆมาให้ครูดูลักษณะนี้ด้วย มันจะได้เป็นการทบทวน เพราะเมื่อครูนัดเราสอบ เราก็จะได้มีตัวนี้ดูนะครับ ถัดไป อ่ะ เพิ่มเติมนะครับ ข้อเจ็ด สมมุติว่าเราไปต่อที่ข้อเจ็ดกัน ข้อเจ็ดโจทย์ให้มาเป็นอะไรครับ จี โอ เอฟ ของ x ครูก็ได้เป็น g ครูทำเหมือนทำเลยอะครับ ทำเลยมาบรรทัดหนึ่งก็เป็น g ของ fx เท่ากับ square root x กำลังสองลบหนึ่ง ปืบเข้ามา โอเคไหมครับ จากตัวนี้นะครับ ครูก็เปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ จากนั้นเหมือนเดิมครับ เราก็มาดู gx มันคือ root x ดังนั้น g ของ fx มันก็ต้องเป็น square root ของ fx นั่นเอง อ่า ข้างหลังครับ เอาลงมาเหมือนเดิม x กำลังสองลบหนึ่ง ตัวนี้นะครับ ข้างหลังนี่คือลงมาตามปกติเลยนะ ยังไม่ได้ทำอะไรเขานะครับ ย้ายลงมา ส่วนข้างหน้าก็เปลี่ยนตามฟังก์ชันที่เขาให้ โอเคไหมครับ g ของ fx อันนี้คือ gx ถูกไหมครับ gx คือ root x g ของ fx ก็คือ root ของ fx นั่นเอง ประมาณนี้นะครับ อ่า จากนั้นเราก็แก้สมการตามปกติของเรา ก็ยกกำลังสองทั้งสองข้างครับ ดังนั้นได้เป็น fx เท่ากับ x กำลังสองลบหนึ่ง เสร็จแล้วครับ แค่นี้เลย ได้ใช่ไหมครับ อ่า แล้วเวลาเราตอบ เราตอบอย่างไรเนาะ พื้นที่มันค่อนข้างจำกัด ให้เรามาเขียนตอบข้างหลังมาให้ครูด้วยนะครับ fx คือ สอง เอ็กซ์ ลบ สาม fx คือ x กำลังสองบวกหนึ่ง ลักษณะนี้นะครับ ขออภัยครับ x กำลังสองลบหนึ่ง อ่ะ ถัดไปครับ เอาข้อ สิบเอ็ด อีกสักข้อหนึ่ง สิบเอ็ด ปุ๊บ เราก็มาดูที่โจทย์ มันเป็น f ของ gx ถูกไหมครับ เราก็ได้เป็น f ของ gx เท่ากับ หก เอ็กซ์ บวก ห้า อ่ะ แล้วเราก็มาดูครับ fx คือ สาม เอ็กซ์ ลบ สอง ดังนั้น f ของ gx ก็เป็น สาม ของ gx ลบ สอง เท่ากับ หก เอ็กซ์ บวก ห้า ครับ โอเคไหมครับ อ่า fx เนี่ย เอา x มาคูณ สาม แล้วก็บวก สอง ตัวนี้ครับ ก็เอาตัวเนี้ยมาคูณ สาม แล้วก็บวก สอง อ่า บวก สอง นี้นะ ครูไปมองลบ สอง มาจากไหนเนี่ย อ่ะ โอเคครับ จากนั้นครับ ก็ย้ายทุกอย่างไป เพราะเราต้องการแค่ gx เนาะ สิ่งอื่นที่ไม่ใช่ gx เราไม่ได้ต้องการ เราก็ย้ายทุกสิ่งทุกอย่างไป เราก็ได้เป็น สาม gx เท่ากับย้าย สอง มาลบครับ กลายเป็น หก เอ็กซ์ บวก สาม ย้าย สาม ไปหารครับ เราก็จะได้เป็น gx เท่ากับ สอง หารปุ๊บ กลายเป็น สอง เอ็กซ์ บวก หนึ่ง เรียบร้อยครับ อีก หนึ่ง ข้อครับ ได้ไหมครับ ไม่ได้ก็ต้องได้นะครับ ใครสงสัยอะไรก็ถามมาในกลุ่มนะครับ ครูสามารถอธิบายเป็นการส่วนตัวได้นะครับ gx ก็จะเท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวก หนึ่ง อ่ะ สำหรับคาบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องทำหน้านี้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราจะต้องถ่ายหน้านี้ส่งครู สำหรับข้อ หก จนถึง สิบสาม ทำได้กี่ข้อก็ทำโชว์ครูนะครับ อย่างน้อยๆขอ ห้า ข้อนะครับ ที่โชว์ได้ พื้นที่ตรงไหนบ้าง นี่ตรงนี้ก็โชว์ได้นะครับ นี่ เออ ตรงเนี้ยเนี่ย เห็นไหมครับ โชว์ได้ เนี่ย ตรงนี้ก็ยังได้อีก สามสี่ ข้อแหละ อย่างน้อยๆขอให้มันมีวิธีวิธีทำติดไว้บ้าง สัก ห้าหก ข้อก็ยังดี อย่างน้อยๆ สองสาม ข้ออะ แล้วก็เราจะทำได้หมดก็หมด บางคนเขียนตัวเล็กเนาะ เขียนได้หมดเลย บางคนเขียนตัวโตหน่อยก็ สี่ห้า ข้อก็ยังดี มันจะได้มีวิธีทำเวลาครูสั่ง อ่า ครูจะสอบนะครับ ครูก็จะบอกว่าสอบหน้านี้ข้อประมาณนี้ เราจะได้มาอ่านวิธีทำกันได้นะครับ การบ้านนะครับ หน้า สี่สิบสอง หนึ่งหน้า ครับ คำนี้ไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ